สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเมย์จะมาทำ favorite นะคะ ประจำเดือน ตุลาคมนะคะ ก็ห่างหายไปประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อาจจะมาช้านิดนึงด้วยจากสถานการณ์ช่วงเวลาบ้านเมืองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเมย์กลัวว่าถ้าแบบเว้นช่วงไปนานกว่านี้เดี๋ยวมันจะไปชนกับช่วง Best of the Year ตอนสิ้นปีนะคะ ก็เลยถือโอกาสเอามาอัปเดตกันหน่อยละกันว่าช่วงประมาณ 2 เดือนกว่าๆที่ผ่านมานะคะ มีไอเทมอันไหนที่เมย์ชอบใช้แล้วก็เป็น favorite บ้าง ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มด้วยไอเทมที่เป็นของเก่าเอามาเล่าใหม่ก่อนละกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย Garnier UV Complete นะคะ ตัวนี้เป็น SPF 50บวก PA บวกบวกนะคะ ก็เป็นกันแดดที่ถูกและดี 1 ตัวแล้วเมย์ใช้หมดมาหลายหลอดมากๆแล้วนะคะ อันนี้เคยรีวิวไว้ในบล็อกแล้วนะ ตัวนี้มันจะมีทั้งหมด 2 สีนะคะ เป็นสีขาวกับสีเบจ สีที่เมย์ชอบใช้คือสีเบจนะคะ มันช่วยกันแดดได้ดีมาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น แล้วก็สีเบจเนี่ยมันช่วยปรับสีผิวให้ผิวมันดูเสมอกันมากขึ้นสำหรับวันไหนที่เราแบบขี้เกียจแต่งหน้าไม่อยากแต่งหน้าหนามากอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ได้ค่อนข้างดีมากนะคะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่ก็จะมาเป็นตัวเก่าเล่าใหม่อีกเหมือนกันก็คือ Collection นะคะ Lasting Perfection Concealer นะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับ Concealer ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เคยรีวิวไว้แล้วนะ แล้วก็ มันเป็นคอนซีลเลอร์ถูกและดี ตรงที่ว่ามันเนื้อค่อนข้างที่จะ pigment ดีนะคะ แล้วก็เนื้อชุ่มเนื้อเขาเรียกว่าไง เนื้อเหมือน Urban Decay ตัว Naked Skin นะในความรู้สึกเมย์คือรู้สึกอย่างนั้นคือมันไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็เกลี่ยง่ายเกลี่ยสบายนะคะ สีที่เมย์ใช้คือเบอร์ 3 ก็จะเป็นตัวที่เมย์ไว้ใช้ลงบริเวณใต้ตานะคะ มันก็ไม่ทำให้ใต้ตาแห้งหรือว่าดู crack นะคะ ตัวนี้ก็เลยกลับมาใช้อีกรอบนึงตอนนี้หลอดเน่ามากนะคะ หมดไปหลายหลอดแล้วเหมือนกัน ต่อมานะคะอันนี้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ถ้าใครดู tutorial ที่ผ่านมาช่วงเดือนที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเมย์หยิบมาใช้บ้างนะคะ ก็คือเป็นตัว NARS นะคะ ตัวนี้เป็นSoft Velvet Loose Powder นะสี Eden นะคะ ก็ปกติแป้งแบบแป้งฝุ่นอะไรพวกนี้เมย์จะใช้เป็น translucent คือแบบไม่มีสี แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ในกลุ่ไง แล้วก็แบบไม่ได้ใช้เลยเลยหยิบมาลองดูปรากฏว่ามันให้ feeling ที่โอเค คือเนื้อแป้งฝุ่นอ่ะมันค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะ แล้วก็หลักๆคือสีของมันเนี่ยมันช่วยทำให้เหมือน makeup เราดูนัวขึ้น ดูแบบละมุนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สามารถเซตแล้วก็คุมมันได้โอเคเลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็น 3 ตัวที่จะเป็น combo ที่เมย์ใช้เวลาขี้เกียจด้วยนะ ก็คือว่าลงกันแดดก่อนนะคะ ตัวนี้มันปรับสีผิวให้สม่ำเสมอประมาณนึงแล้ว แต่ตัวนี้ก็ใช้กลบสิ่งที่เราแบบต้องการ conceal จริง ๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นนะคะ มันก็ได้ความเขาเรียกอะไรอะทำให้ผิวหน้ามันดูละมุนดูเนียนมากขึ้น แต่อาจจะไม่ได้แบบหนักมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะIllamasqua นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ออกมานานแล้ว แต่ว่าใช้ช่วงหลังๆแล้ว happy ก็คือตัว Illamasqua Hydra Veil นะคะสำหรับ Hydra Veil เนี่ยคุณสมบัติหลักๆของมันก็คือการช่วยเตรียมผิวก่อนที่จะลง base makeup ต่างๆ ปรับพื้นผิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือมันสามารถที่จะช่วยให้ความชุ่มชื้นได้ด้วยสำหรับใครที่มีปัญหาผิวค่อนข้างแห้งนะคะอย่างส่วนตัวเมย์นะเมย์จะใช้บริเวณ T-zone เนี่ยเป็น primer คุมมันนะคะส่วน U zone จะชอบใช้ Hydra Veil ตัวนี้เพราะว่าเป็นคนผิวผสมไงถ้าแบบใช้ primer บริเวณใช้ primer คุมมันบริเวณ U zone มันจะรู้สึกแห้งมากเกินไปแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่รู้สึกอย่างนั้นนะคะมันรู้สึกว่าให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีไม่รู้สึก dehydrate ไม่รู้สึกว่าผิวขาดน้ำเท่าไหร่นะคะซึ่งเป็นตัวที่ work มากอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เห็นในคลิปบ่อยๆแน่นอนสำหรับ how to ช่วงที่ผ่านมานะคะก็คือ ที่ดัดขนตานะคะกับมาสคาร่านะคะโดยที่ที่ดัดขนตาตอนนี้เมย์ใช้ของซุกุนะคะอันนี้สภาพจะแบบแอบเยินนิดนึงนะคะมันเป็นที่ดัดขนตาที่เข้ารูปตาได้ดีมากนะคะดัดขนตาได้งอนเด้งแล้วก็ไม่หนีบหนังตาเลยซึ่งตัวนี้เมย์จะ เอาอยู่ดีๆก็ drop ไปเลยแสง drop ไปเลย ซึ่งตัวนี้นะคะเมย์ก็กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ซึ่งเจ้าที่ดัดขนตาตัวนี้มันจะมี combo ของมันที่เมย์ใช้มาตลอดช่วง2เดือนนะคะก็คือนี่เลย Heroine Makes นะคะตัวนี้เป็น Long and Curl Mascara Super Waterproof นะคะสำหรับตัวนี้หลายๆคนอาจจะรู้จักในคลิปของพี่โมเมแล้วก็เป็น mascara เจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย packaging เขาจะเป็นแบบเจ้าหญิงการ์ตูนญี่ปุ่นอะนะคะเห็นพี่โมเมใช้นานมากแล้วใช้แบบใช้อึดมากเลยเราเลยรู้สึกว่า ลองดูดีกว่าแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมัน work จริงๆสำหรับตัวนี้นะคะขนแปรงเขาจะเป็นลักษณะโค้งๆแบบนี้นี่แล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยนะอันนี้เนี่ยให้ขนตาที่ดูหนาและยาวขึ้นนะคะแล้วก็งอนติดทนนานไม่มีแพนด้าไม่มีเลอะไม่มีเลือนเลยซึ่งส่วนตัวแล้วก็ happy มากใช้ทุกวันนะคะในการแต่งหน้าทุกวันนี้อย่างวันนี้ก็ใช้นะคะก็เป็น combo สองสิ่งนี้เป็น combo ขนตาที่ปังมากแล้วก็ดีใจมากที่แบบมีทั้งสองนางกลับมาที่ในส่วนของสกินแคร์นิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่น่าจะเห็นกันในคลิปก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะก็คือนี่เลย Vichy นะคะตัวนี้เป็น Thermal Naturalizing Thermal Water นะคะชอบสเปรย์มันมากเพราะมันแรงมากเดี๋ยวจะกดให้ดู นางแรงมากสะใจมากให้ฟอเขาเรียกอะไรให้ละอองที่ค่อนข้างละเอียดนะคะก่อนหน้านี้เราใช้โอกุมะซึ่งมันจะเป็นขวดสเปรย์ปกตินะคะไม่ได้ใช้พวกขวดสเปรย์อัดแก๊สอย่างเงี้ยมานานแล้วแล้วก็กลับมาใช้แล้วรู้สึกว่าตัวนี้ให้ละอองที่ละเอียดและพุ่งแรงดีมากสะใจมากนะคะก็เลยชอบนะสิ่งหนึ่งที่เมย์แบบ addict มากแล้วก็ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษก็คือเล็บนะคะซึ่งหลายคนอาจจะเห็นในเล็บก่อนหน้านี้ว่าเมย์มีไปทำสีเจลมาที่ร้านนะคะต้องบอกว่าจริงๆเมย์ก็เป็นคนชอบทาเล็บชอบทำเล็บอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่จะ contrast นิดนึงตรงที่ว่าจะไม่ชอบไปทำที่ร้านเท่าไหร่นานๆจะไปทำที่ร้านที นะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็จะมีทั้งยาทาเล็บปกติยาทาเล็บแบบเจลใช้เครื่อง UV อบเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าสี basic ทา basic กับเมย์สามารถทำได้ การทำเล็บก็เลยเป็นอีกหนึ่ง favorite ในช่วงนี้นะแล้วก็ตอนนี้ก็ลองฝึกทำแบบลาย basic basic ไว้สำหรับเวลาเราขี้เกียจไปที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่เมย์ทำตอนนี้ก็จะเป็นตัว French nail นะคะ French nail ก็คือเป็นแบบพื้นฐานแหละก็คือตรงนี้ตรงพื้นเล็บตรงนี้เป็นสีเนื้อแล้วปลายเล็บจะเป็นสีขาวนะคะ แต่ปกติเขาจะแบบตัดให้เห็นเป็นเส้นแต่นี้เมย์ทำให้มัน fade นิดนึงไล่สีประมาณนี้นะคะนี้เป็นครั้งแรกที่ทำเหมือนกัน นะก็ช่วงที่ผ่านมาจะมีความอินกับเล็บนิดนึงก็เลยแบบว่าได้เจออีกหนึ่งไอเทมนะคะที่ชอบต้องบอกก่อนว่าการทำ gel nail เนี่ยมันจะติดทนมากกว่าการทาสีเล็บแบบนี้ปกตินะคะ แล้วมันต้องใช้ remover ที่เป็นของเขาเอง จริงๆมันสามารถใช้เป็นอะซิโทนปกติหรือน้ำยาล้างเล็บปกติได้ แต่ว่าถ้าที่เมย์เคยลองเวลาเมย์ล้างเองอะเมย์จะรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างจะแสบนิ้วแล้วทำให้นิ้วแห้งบริเวณช่วงที่แบบเป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ ปรากฏว่าพอใช้ตัว gel nail remover ซึ่งเป็นตัวที่ใช้ล้าง gel nail โดยเฉพาะเนี่ยนะคะ ตัวนี้ของ Etude ถือว่าโอเคมากเลยคือมันต้องแช่ประมาณแบบ 25 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงใช่ไหมตัวนี้ไม่รู้สึกแสบนิ้ว อันนี้เป็นตัวที่เห็นใน Facebook ตัวเองมากๆจนมีอาการหลอนและอยากลองนะคะ ก็คือนี่เลย Brow นะคะ ตัวนี้เป็นสบู่อาบน้ำของญี่ปุ่นนะคะ เมย์เห็นใน Facebook ของเมย์ค่อนข้างเยอะ ผ่านตาค่อนข้างเยอะจนรู้สึกว่าอยากลอง เพราะคนนี้เขาบอกว่ามันเป็น cow brand นะคะ เป็นครีมน้ำนมสูตรฟองครีมละเอียดนะ ตัวนี้เป็น body soap นั่นเอง ถามว่ามันต่างจากสบู่เหลวอาบน้ำปกติยังไงนะคะ สิ่งที่เขาเคลมคือฟองโฟมที่มันละเอียดฟูฟองแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะต้องใช้ตัวนี้ตีคู่กับเน็ต ซึ่งพอได้ลองแล้วรู้สึกว่ามันให้ฟองที่ละเอียดแล้วก็นุ่มมากเหมือนวิปครีมเลยนะ แล้วก็กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นนมอ่อนๆแต่ไม่ได้กลิ่นฉุนหรือแรงมากนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้ว happy มากเป็นอีกอันหนึ่งที่แบบ ลองแล้วฟินนะสำหรับใครที่ชอบอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนานๆ คิดว่าน่าจะเพิ่มเวลาการอาบน้ำของตัวเองได้อีกเยอะมากนะคะ เวลาตีฟองแล้วมันแบบนุ่มละเอียดฟินมากสำหรับผมนะคะสิ่งที่ถูกใจนะคะก็คือตัวนี้เลย 3 นะคะ ตัวนี้เป็น Scrub and Hair Reinforcing นะคะ ก็สำหรับ 3 เนี่ยเขาจะมี Product ค่อนข้างมากมายหลายสิ่งทั้งส่วนของ Makeup Skin Care Body Care Hair Care คือมีทุกอย่างมากมายก่ายกองนะคะสำหรับตัวนี้สิ่งที่เมย์ชอบเพราะว่า 1 คือโอเค1คือไม่มีซิลิโคน 2 คือเป็นกลิ่นอโรมาเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ ซึ่งเวลาสระแล้วรู้สึกผ่อนคลายมาก ให้ความรู้สึกที่แบบ soothing สุดๆอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไง คือปกติแชมพูเมย์จะใช้เน้นหลักๆ คือไม่มีซิลิโคนนะคะ แล้วก็ถ้ามี oil เยอะๆก็จะดีเพราะเป็นคนที่ผมแห้ง แต่ตัวนี้ที่ได้เพิ่มมาคือกลิ่นของ aromatherapy ที่มันรู้สึกแบบผ่อนคลาย แล้วก็ ให้ผมที่ดูเขาเรียกอะไรอะสะอาดอะแต่มันไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้ช่วยให้ผมลื่นมากแต่เมย์รู้สึกว่ามันสะอาดดีนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้และ happy มากกับอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เมย์ใช้มานานหลายปีมากๆแล้วเนื่องจากว่าเมย์เป็นคนที่หนังศีรษะแพ้ค่อนข้างง่ายนะคะเป็นคนที่หนังศีรษะระคายเคืองง่ายอ่ะคือผิวหน้าเนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไรลองอะไรแล้วก็ไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่แต่ว่า ส่วนของหนังศีรษะจะเป็นส่วนที่แบบระคายเคืองง่ายมากด้วยเพราะว่าเมย์ทำสีผมด้วยแล้วก็พื้นฐานหนังศีรษะเองมันก็ระคายเคืองง่ายอยู่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือรังแคซึ่งจะเป็นคนที่มีรังแค อยู่แทบจะตลอดเวลาคือมันไม่ใช่ว่าเราสกปรกเลยนะเมย์เป็นคนสระผมแบบสระผมสม่ำเสมอมากแค่แต่ก่อนนี่สระทุกวันแต่รู้ว่ามันไม่ดีใช่ไหมก็เว้นช่วงแต่ว่าไม่เคยเน่าไม่เคยเน่ารังแคไม่ได้เกิดจากความเน่านะเมย์เกิดจากการที่มันระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ยแชมพูที่ช่วยขจัดรังแคส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันยังไม่เจอแชมพูไหนที่ช่วยขจัดรังแคได้จริงๆยกเว้นการใช้ยาตัวนี้เลยก็คือ Selsun นะคะตัวนี้เป็น Suspension Selenium Sulfide 2.5% นะคะสำหรับตัวนี้เพื่อนๆจะน่าจะคุ้นเคยกันเห็นตามร้านขายยาต่างๆนะคะซึ่งเราไม่ค่อยได้มาพูดถึงกันเท่าไหร่คิดว่าสาย beauty ก็จะยังไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องนี้กันเท่าไหร่แต่ว่าส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ work มากจริงๆนะตัวนี้เขาบอกว่ามันช่วยขจัดรังแคแล้วก็บรรเทาอาการคันศีรษะและรักษาเกลื้อนนะฟังอันนี้อย่าเพิ่งตกใจคือมันเป็นเขาบอกไหมคือตัวนี้มันเป็นออกแนวเป็นยาด้วยนะคะสิ่งที่เมย์ใช้ก็คือทุกครั้งเวลาเมย์สระผมเมย์จะใช้แชมพูปกติก่อนนะคะจากนั้นก็จะลงตัว Selsun เนี่ยบริเวณช่วงโคนหนังศีรษะก็คือแบบบีบออกมาสักประมาณเหรียญ10ผ่านน้ำนิดนึงแล้วก็เน้นบริเวณช่วงหนังศีรษะฟอกเข้าไปข้างในไม่จำเป็นที่จะต้องฟอกบริเวณช่วงผมใดๆนะคือเน้นบริเวณช่วงหนังศีรษะทิ้งไว้ประมาณแบบ 2-5 นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะตัวนี้มันจะ feeling มันจะรู้สึกด้านๆนิดนึงทำให้หนังศีรษะมันแบบรู้สึกด้านๆนิดนึงแต่ว่าพอหลังจากที่ใช้แบบไปสักประมาณเดือนถึง2เดือนนะจะรู้สึกได้เลยว่ารังแคมันจะลดลงนะคะ2ไอเทมสุดท้ายนะคะนี้เป็นไอเทมใหม่ที่เมย์ได้มาในช่วงที่ผ่านมานะคะตัวแรกจะเป็นตัว Too Faced นะคะตัวนี้เป็น Melt Matte Liquid Matte Long Wear Lipstick นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้สำหรับตัวนี้ได้มาตอนที่ Sephora มี Black Card Sale แล้วรู้สึกว่าเราจะต้องใช้สิทธิ์ในการที่เราเป็น Black Card นิดนึงนะคะปรากฏว่า Too Faced ออก Liquid ใหม่มาพอดีแล้วสีนี้เป็นสีที่สวยมาก
สำหรับสีที่เมย์ชอบนะคะก็คือสี Drop Dead Red นะคะก็เป็นสีแดงก่ำๆที่สวยมากแล้วก็ดูแปลกดูแซ่บมากนะคะเนื้อแน่นแล้วก็ติดทนนะคะและไม่ทำให้ปากแห้งเลยเลิศมากจริงๆ
สุดท้ายนะคะอันนี้เป็นไอเทมใหม่นะคะที่ความจริงมาถึงเมย์ไม่นานมากแต่รู้สึกว่าต้องเอามาพูดใน favorite คลิปนี้ให้ได้นะคะก็คือนี่เลย Anastasia Beverly Hills นะคะ ตัวนี้เป็น Master Palette by Mario นะคะสำหรับแบรนด์ Anastasia เนี่ยบ้านเราก็จะรู้จักกันในส่วนของแว็กคิ้วจัดทรงรูปคิ้วอะไรอย่างเงี้ยในเมืองไทยจะมีในส่วนของคิ้วเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมีส่วนของ makeup line ด้วย makeup ก็จะดังส่วนของไฮไลท์นะคะ ซึ่งเป็น Moon Dust Palette มีให้เลือกเยอะมากนะคะ แล้วก็ Modern Renaissance ที่เป็น Eyeshadow Palette รุ่นก่อนหน้า Mario อันนี้นะคะสำหรับ Mario เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเป็น Makeup Artist ชื่อดังนะคะ ที่แต่งหน้าให้กับเซเลบริตี้หลาย ๆ ท่านในวงการฮอลลีวูดนะคะถ้าสาวๆคุ้นเคยกันก็จะเป็นคิมคาร์ดเชียนเนี่ย makeup สไตล์คิมคาร์ดเชียนก็เกิดจากตัวมาริโอเองนะคะ ซึ่งถ้าใครชอบงานของมาริโอซึ่งเป็นโทนแบบเหมือนฟุ้งๆ smoky eye ดูธรรมชาติ แต่ก็ดูมีความแบบ grunge ในตัวดูมีความแบบ dark แบบ smoky อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครติดตามงานของมาริโอก็จะแบบมีความวุ่นวือกับ palette อันนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งเปิดมาก็จะพบกับ eyeshadow นะคะ ทั้งหมดกี่สีเนี่ย 12 สี นี่พร้อมกระจกนะคะ ไซส์ของ palette มันไม่ใหญ่มากด้วยซึ่งส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าเออมันกำลังดีแล้วก็พกพาง่าย มีทั้งเนื้อ matte shimmer แล้วก็ metallic เฉดสีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฉดสีที่มาริโอใช้บ่อยๆนะคะ มันจะเห็นได้เลยว่าเขาจัดสีมาสวยมาก การจัดเรียงสีของเขาสวยมาก มีทั้งโทนน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลกลาง โทนที่เป็นเบอร์กันดี้ที่มันไม่ได้ดูแดงจนเกินไป เป็นโทนน้ำตาลเป็นหลัก แล้วก็มีทั้งโทนเย็นแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าการจัดสีของเขามันดีงามมากจริงๆ เลยรู้สึกว่าฟินนะคะ แล้วก็เนื้อ eyeshadow ดีมากนะคะ pigment ดีละเอียดแน่นอันนี้เดี๋ยวนี้เป็นสวอชที่เมย์ลองสวอชให้ดูนะ นี่หลังมือนี่ ฟินมากสวยมากนะคะ นี้ถือว่าเอามา preview ให้ดูก่อนละกัน เดี๋ยวคิดว่าคงเอามาทำแต่งหน้าทำ how to ให้ดูกันแน่นอน โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ favorite นะคะ ประจำเดือนกันยาตุลาผสมกลางเดือนพฤศจิกาแบบนี้นะคะ ก็เอามาอัปเดตกันว่ามีไอเทมใหม่ๆ อะไรที่เมย์ได้ลองใช้แล้วชอบ หรือว่ามีไอเทมอันไหนที่รู้สึกแบบว้าวและประทับใจเป็นพิเศษนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเจอกันอีกทีของในส่วนของ favorite นะ คลิปสุดท้ายก็จะเป็น best of the year 2016 นะคะ ก็จะเป็นการรวมไอเทม the best ของปีไว้นะคะ ก็สามารถรอติดตามกันได้นะคะ ใครอยากดูรีวิว how to อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกเมย์ไว้ได้ด้านล่างเช่นเคยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย